สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาวอาน้าบ่าวน้าสาว แฟนคลับ เอฟ ซี หนุ่มสาวดาวเสียงท่านที่ติดตามรับชมช่องอนันต์ทั่วทุกคนทุกท่าน มื้อนี้วันศุกร์ที่สามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม อนันต์ทั่วพาพี่พาน้อง มาเบิ่งงัวอยู่สนาม บ้านโคกสีทองหลางตำบลโคกสีทองหลางอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะครับเนาะ ซึ่งเช้านี้บรรยากาศก็สดชื่นแจ่มใสแล้วครับ ครับท้องฟ้า เป็นยางเป็นยางครับชีฟ้า ครึมครึมนะครับมื้อนี้เนาะ หลังจากเมื่อคืนนี้ครับฝนก็ได้โปรยปลายลงมาเนาะครับ แต่ว่าก็ตกบ่แห้งครับแต่ก็ตกหมดคืนนะครับตกหมดคืน เฮ็ดให้น้ำท่า ได้โหงให้โหงหน้านะครับ แต่ว่าทางบ้านนั้นทั่วตกอยู่ครับแต่บ่มีน้ำโหงนะครับ แล่นมาเช้านี้แล่นมาทางวาปีนะครับเห็นน้ำน้ำให้หน้าเพิ่นโหงโอ้ สีต้มขาวอาฟะเอเฟน้ำบวกนะครับเนาะ เห็นน้ำห่วงแต่ว่าบ่อนไหลทางนะครับ เฮ็ดให้บรรยากาศสดชื่น เกษตรกรเฮานี่มีชีวิตชีวานะครับหลังจากฝนโปรยปลายลงมาให้ น้ำได้ขังเขานะครับ อันแม่นซ้ำมาอีกมื้อแลงซ้ำกันนี่ก็คือ น้ำก็สิได้ไหลทางนะครับ ต่อไปนี่ก็ คันฝนลงมาให้ดีๆก็ พี่น้องบ้านเฮาก็บ่อึด เนื้ออยู่ในกินแหละครับปูปลาหน้าน้ำ ขึ้นโคกเก็บเห็ดเก็บหาวนะครับเนาะ หันมีฝนมีฟ้า <coughs> มีน้ำมีทากะ เนื้ออยู่เนื้อกิน อีสานบ้านเฮาก็บืนนะครับ อีกอาทิตย์หนึงก็สิได้สอนปลาเค็งน้อยมกนะครับเนาะสอนหวกสอนปลาเค็งน้อยมกนะครับตามที่หม่องในพ่อได้ดำหน้านะครับเนาะ เดี๋ยวอาทิตย์หนึงคาดว่าจะได้สอนหวกสอนปลาเค็งน้อยสอนแม่นางงำแมงสีเสียด มก ใส่ผักอีตู หอมๆนะครับจะกินเปิดออกนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ อันนั้นทั่วพามาพี่พาน้องกับมาเบิ่งงัวคือเก่าล่ะครับ เบิ่งว่าสนามมื้อนี้ ราคางัวสิแห้งบ่แห้งนะครับเนาะ สิดีบ่ดีส่ำใดงัวสิมา งามส่ำใดนะครับ กะเข้าไปเบิ่งนำกันเลยเนาะครับเนาะ นี่ครับทางเขานะครับเนาะ ฝนตกมากแค่ที่จืน แฉะ เปียก แต่ว่าก็ดีใจนะครับฝนลงมากครับนี่มีน้ำขังเจาะไอ้แจ้นะครับนี่ หลังจากบ่มีน้ำมาโดนนะครับเนาะ เฮ็ดเขาหน้าจันเขาจันสีแห้งแล้วครับวันนี้ ฝนตกมากเขากันได้ซื่นเขียวชอุ่มชุ่มนะครับ ก็ดีใจน้ำเกษตรกรพี่น้องบ้านเฮานะครับเนาะ นี่ครับบรรยากาศทางเขาสนามเนาะครับมื้อนี้อาจสิจืนจังน้อยนะครับ แต่ว่าในสนามนี่บ่จืดนะครับเพิ่นว่าเพิ่นเป็นหญ้านะครับเนาะ มีหญ้ามาขายพร้อมครับมัดจักบาทเนาะครับนี่ สามมัดร้อยโอ้สามมัดร้อยครับ
หกพันห้าครับ บ่ซื้อหรอก
แม่สาวนางหน่อยสามหมื่นเจ็ดสามหมื่นเจ็ดเป็นยังไง
สามหมื่นเจ็ดห้าพอเลี้ยง้ไว้
โอ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเป็นห้องไว้นะครับนี่ มีง่วยสวย เอา
ฮะ
หูกินเลยครับนี่บรามันหูกิน
อันไหนก่อน
เพศเมียนะครับเนาะแข้งขางามครับ เบิ่งผ้าเบิ่งงัวแม่สาวน้อยเลยครับ นัดนี้นะครับ ราคาได้ยิน
ฮะ
นายฮ้อยได้ยินท่านผู้ชมว่า ราคานัดนี้เบาลงปะนะ มันสิเบาคือความเพิ่นว่านะครับเนาะ ราคาบ่แรงปานใดนะครับเนาะนี่ อันนี้สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยครับ ห้องไว้นะครับเนาะ สูงกว่าร้อยสามสิบ ยังพันถึงหรอกครับร้อยสามสิบ ร้อยยี่สิบกว่าครับเนาะนี่แต่ว่า หุ่นห้างนางห้างหยามันงามครับนี่ ครับอยากได้งัวแม่สาวนี่ก็ ทักมาโทรมาหาเพิ่นเบิ่งเด้อครับกิ่งกลางมาหาเบิ่งว่าโทรมาเบอร์ศูนย์แปดหก
ศูนย์ห้าสาม
ศูนย์ห้าสาม
เจ็ดแปดหนึ่งเจ็ด
เจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดโทรมาหาห้อยเสงครับพอเสงว่าปีนี้ครับ ครับงัวควายก็ กำลังคลังเขามาครับ โอ้รถคันนี้มีแต่งัวตัวงามเนาะสีแดงบักแสบตาเลยครับนั่น เอาเบิ่งแม่สาวอีกจักแม่นะครับนี่ เบิ่งแม่สาวงามๆอีกจักแม่นะครับเนาะ เบิ่งดากเบิ่งหางครับ ตัวนี้เต็มอึ้งตึงนะครับแม่นี่ความสูงได้ชนร้อยสี่ครับ เบิ่งจาก ท้ายนี่ครับช่วงท้ายนี่ชนร้อยสี่ครับ แม่สาว สวยกำลังสวยกำลังงามครับคนเบิ่งหลายครับ นี่ ติดดำให้พร้อมครับ โอ้ติดดำ ขาติดดำเนาะติดโบสให้นะครับเนาะ นี่แม่นี่สิถามราคาสู่ฟังนะครับเนาะคนจะห้องหลายปานใดนะครับเนี่ย เบิ่งแม่สาวเป็นแม่ที่สองนะครับเนาะ ราคาเท่าไหร่เนาะครับเนี่ย
ราคาขายอยู่หกหมื่นห้าครับ
หกหมื่นหาครับแม่นี่ครับ สองปีกว่าไป
ปีกว่าครับ
ปีกว่า
ปีใหม่ถึงจะถึงสองปี
อ๋อปีใหม่เขาจะถึงสองปีครับนี่ หกหมื่นเนาะ
หกหมื่นห้ามองขาย
เพิ่นเปิดไว้หกหมื่นหาครับ
ซื้อๆมันจะว่าเลยคือซื้อมามั่วได้เลยนะไป
แข้งขางามครับ
นั่นละ
หูกินงาม
เท่าไหร่เท่าไหร่
ติดดำพร้อม
หมื่นห้าครับขาย
หกหมื่นห้า
หกหมื่นหาครับนี่
ตัวเถิกนะ สี่หมื่นห้า
คนมาเบิ่งหลายครับเนี่ย
ครับตัวถึกสี่หมื่นห้ามองขาย
เราซื้อ
คนมาต่อรอง
เงินมาไปเนี่ย
อ่าเบิ้งด้านนี้ครับนี่เบิ้งคางด้านนี้
ครับ
เบิ้งหาง
ยืนยังเทียงไหนเล่าเบิ่งในแบบทายโกโก้ในทายโกโก้หดตัวยอยอยู่
เบิ้งคาง
เอ้า
โกอยู่ครับโกอยู่
ยืนดีๆยืนดีๆยืนโก้แล้วโก้แล้ว
ร้อยสี่สิบชนครับ
แมนครับร้อยสี่สิบกว่า
หกหมื่น
หกหมื่นห้า
อ่าครับอยากได้ทักมาหาเบอร์
เบอร์เบอร์ห้า
ศูนย์หกห้า
สามศูนย์ห้า
สามศูนย์ห้า
ห้าหนึ่งศูนย์สี่
ห้าหนึ่งศูนย์สี่
ครับ
ครับแม่พันธุ์แม่บอกครับเอาไปไปจำค่ายไปจำคอครับนี่
แมนครับ
สวยงาม
แมนสวยงามวัวงามผู้ขายสี่หมื่นห้าครับ
โอ้ตัวผู้สี่หมื่นห้าเอาเจ้าเดียวกันนะครับนี่ครับมาเบิ้ง
ตัวผู้ขายสี่หมื่นห้า
เบิ้ง เบิ้งตัวแม่แล้วเบิ้งตัวผู้นะครับนี่ ตัวนี้สี่หมื่นห้าครับตัวเถิกครับ สูงก็ สิเขาร้อยสี่หรอครับร้อยสามกลัว ร้อยสามหกได้ครับร้อยสามหก เบิ่งจากสายตาครับเนาะเป็นงัว ก็สิอยู่ สองปีนี่แหละครับเพราะว่า หำกำลังออกนะครับ เจ้าของเดินกับงัวแม่ตัวนี้นะครับอยากได้ก็ทักมาหาเพิ่นเบิ่งเด้อครับเด้อนี่ นี่พาเบิ่งบักเถิกน้ำครับนี่โตเถิก เอาครับเบิ่งเถิกขาวแล้วก็เบิ่งเถิกแดงเถิกเหลือง เบิ่งงัว แม่ขาวน้ำนะครับเนาะบัดนี้ อ่าเบิ่งแม่ขาวแม่นี่ครับนี่แม่ขาวนี่ออกหูน้อยๆครับนี่
ซื้อเลี้ยงบ่เอาแมง
ออกหูน้อยๆ ไปช่างแล้วมันเจ้าของเพิ่น เจ้าของเพิ่น จูงไปทางพุ่นครับบัดนี้ อ่าสินำไปถามเบิ่งครับเนาะ แม่ขาว ห้องเท่าไหร่เนาะครับแม่ขาวนี่ สี่หมื่นเอาเป็นห้องสี่หมื่น
สามสิบเอ็ดเอาสองหมื่นเก้า
โอ
ท้องท้องห้าเดือนก็จะเข้าหกเดือนแล้วครับ
้ ท้องหาเดือนกว่า
ครับ
สิเข้าหกเดือนแล้ว
เข้าหกเดือนแล้ว
มองเสียวสอง
สองหมื่นเก้า
สองหมื่นเก้ามองเสียวอ่ะ เป็นงัวไทยบ้านเฮาเนาะ เจ้าอ้างดีอยู่เด้งัวแม่นี่เนาะ นี่ครับ สองหมื่นเก้านี่ครับราคาไทยบ้านเฮาครับนี่เอาครับเขาเลี้ยงอยู่เด้ครับนี่
รับประกันท้องเลยครับ
รับประกันท้องหาเดือนเนาะ
เดือนกว่าครับที่เข้าหกเดือนแล้ว
อืมสิเข้าหกมันไอ้เป็นทับบ้านบ้านเฮานี่บ่
ครับบามันครับบามันแดง
ทับบามันแดงบ้านเฮานี่เนาะ โค้มโตเนาะ เอานี่ครับ ลูกใดมันล่ะครับในท้อง
ลูกในท้องตัวที่สองครับ
ลูกที่สองในท้องครับ สูงสิเขาร้อยสามหรอเนาะชนร้อยสามเนาะ
ครับ
แม่นี่เนาะ อ่างดีแม่นี่ครับอ่างดีสีนวลหางหูกินนะครับ อ่างดีสีนวลหูกินทองสีเขาหกเดือน สองหมื่นเก้าครับบ่ถึงสามหมื่นซ้ำเนี่ย พ่อซื้อไปเลี้ยงแล้วครับเนี่ยสำหรับผู้ที่เงินบ่หลายเนาะ เงินบ่หลายทุนบ่สูงคือเพิ่นเนาะครับ
ลูกมากตกสี่หมื่นกว่าล่ะ
อืมคันลูกมายืนเฮี้ยงนี่ก็สิหลายกว่านี้แต่ว่าหลังหลังตรงดีเนาะง่วงไหมนี่ ง่วงไหมนี่หลังตรงนี่ครับ
นี่เขาสีบาบด
สัน อืมสัน ขัวหางเพิ่นก็งามหางก็งาม ครับอยากได้ทักมาเบอร์ใดเนาะครับนี่
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
หกสองเก้า
หกสองเก้า
ห้าหกศูนย์ห้า
ห้าหกศูนย์ห้าเอาทักมาเพิ่นเบิ่งครับนี่ พี่น้องบ้านเฮาเงินทุนบ่หลายเนาะครับนี่เป็นตาเลี้ยงครับแม่นี่
ท้องรับประกันท้องเลยล่ะ
รับประกันท้องตัวนี้เนาะ
ครับรับประกันท้อง
เอาครับรับประกันเพิ่นรับประกันท้องให้เรียบร้อยนะครับเนาะ อยากได้สนใจทักมาหาเพิ่นเบิ่งเนาะครับเนาะนายห้อยได้แล้วครับทักมา
ห้อยไทยครับห้อยไทย
ห้อยไทยว่าปีนี่บ่
บ้านเขากับบ้านขวาว
บ้านขวาว
บ้านขวาว
อำเภอเมือง
ครับอำเภอเมือง
อำเภอเมืองมหาสารคามครับ
เออก็ซื้อเอามาขายตัว
เบิ่งเถิกแดงครับเนี่ย เบิ่งแม่ขาวหรือเบิ่งแม่เถิกเถิกแดงมัน หกนุ่มน้อยครับ นุ่มน้อย เบิ่งเถิกแดงนี่เจ้าของบ่อยู่นำบัดนี้ครับ <laughs> อ่าก็เบิ่งตัวใหม่นะครับเนาะ
ตรงนี้เพียงว่าจะกลัวไปอีกนี่แต่ต่อ
สี่สิบกว่าติ
<laughs> ไม่กลัวไปอย่าง
เป็นงัวพันธุ์ ไทยบาทนะครับตัวแต่ให้ลูกงามป่ะ
ดูดี
เออสี่สิบกว่าพะนะเพิ่นว่า ครับงัวไทยบ้านครับแม่ลูกมาเบิ่งงัวโคมครับบัดนี้ งัวโคมงัวโคมแม่ลูกครับนี่สูง <laughs> ร้อยยี่สิบกว่าเลยครับนี่ เลยใส่ดีมาอีกหน่อยครับ นี่ครับสี่สิบกว่าไปเป็นห้องไว้นี่ งัวอยู่บ้านใดนอครับนี่ งัวอันได้บ่ สี่สิบเท่าไหร่ครับห้อง สี่หมื่นสองพันห้าร้อยพันนะ เอาครับอยากได้แม่ลูกไปเลี้ยงนะครับเนี่ยโอ้ยลูกดี ลูกแขนอันตันเลยครับเนี่ย เป็นงัวไทยบ้านเฮาเนาะ เอาครับอยากได้ สนใจก็ ทักมาหาเพิ่นมึงนะครับด้วยนี่งามๆนี่ครับเป็นงัวไทยแขนแขนอันตันเลยครับเนี่ยแดงแสบตาเพิ่นแล้วครับเนี่ย <laughs> มีเบอร์โทรบ่เนาะครับ อ่าทักมาครับศูนย์แปดเก้า สามเก้าแปด สองสี่สี่หนึ่ง ทักมาหาเพิ่นเบิ่งเด้อครับเนี่ยงามๆพ่อเลี้ยงครับในบ้านเฮา ราคาพ่อซื้อเลี้ยงอยู่ครับเนี่ย ต่อเอานะครับเนาะ เบิ่งขาวหน่อยๆแม่ ขาวหน่อยๆนะครับบัดนี้ เพิ่นสิฮ้องอยู่ส่ำใดเนาะครับแม่ส่งนี่นะครับเนาะ มื้อนี้แม่มา ขาวหน่อยๆก็มาหลายอยู่เด้ครับนี่แม่ลูกก็หลายงัวเถิกหนุ่มๆก็หลายครับมื้อนี้เห็น มูลค่าแสนก็เห็นมีมาอยู่ครับเห็นมีมาครับ ค่าแสนครับเนาะ อันนี้เถิกน้อย แม่สาวน้อยครับ เจ้าของเพิ่นอยู่ทางไหนดอก ช่วงนี้มันเศร้าอยู่นะครับ ตลาดกำลังสี วุ่นวายนะครับ การซื้อขายกัน ต่อรองกันสะบันทันแรงอยู่ครับช่วงนี้นะครับเนาะ ยังพอได้นิ่งครับอีกจักน้อยนะครับ เจ้าของเพิ่นก็สิยืนกับง่วนแหละครับแต่ช่วงนี้ก็เบิ่งบรรยากาศไปก่อนนะครับเนาะ เบิ่งบรรยากาศการซื้อขายไปก่อน คัน ตัวใดเจ้าของเพิ่นยืนนำก็สิถามสู่ฟังนะครับเนาะ อันนี้งัวน้อยทางนี้เป็นงัวน้อยห้อยอเนกครับนี่ มาเห็นควายอยู่ โคมหนึ่งครับบัดนี่ ควายเห็นเขามา สองสามตัวครับอันนี้แม่ลูกครับแม่ลูกเธอครับนี่ เจ้าของเพิ่นก็ ไปหาแก่เหล่าอยู่นะครับเนาะ นี่มาพอควายเถิกอีกตัวหนึ่งครับ ควายเถิกตัวนี้เขางามครับนี่ พอควายสามตัวครับนี่สนามมือนี่เห็นควายสามตัวนะครับเนาะ คือบรรยากาศทั่วๆไปนะครับเนี่ย เบิ่งมุมกว้างๆน้ำเนาะครับเนาะเบิ่งบรรยากาศมุมกว้างๆน้ำ เบิ่งงัวแม่พันธุ์อีกตัวหนึ่งครับสีขาว หูพอดี
อืมหมูพอดี
หางก็งาม ขาโอเคเนื้อหนังใส่ได้ครับหนังหนาแม่นี่เนาะ หนังเป็นรันเป็นรันเลยครับ เท่าไหร่เนาะครับเปิดไว้
เปิดไว้เอ สามสิบเก้า
สามหมื่นเก้า
เออ
เปิดไว้สามหมื่นเก้าครับ
อืมแต่ว่าต่อบ่ได้หลายเด้ครับมันห้องว่าหลายเออห้องว่าหลายต่อเออมันงัวขาว
ห้องมาหลายเนาะโอ้ครับเพิ่นเพิ่นต่อไว้ เพิ่นเปิดไว้
อืมสามหมื่นเก้า
บ่หลาย
ครับ
ก็ต่อได้อยู่บ่หลายเนาะ
ครับครับ
ลูก ท่านได้พาลูกจะเทียบไป
เด้อ บ่ทันได้มีครับแต่ว่าเทิงผ่านแล้วเด้ครับได้เดือนกว่าแล้วมันว่ากระเทิงได้เดือนกว่าเทิงบักวีไว้เพิ่นล่ะเพราะว่า
อืม ใส่ซีไว้ไว้ติ
เออได้ที่ไว้ไว้
อ๋อผ่านแล้วเนาะ
เดือนกว่าครับได้เดือนกว่า
เพิ่นว่าใส่ซีไว้ผ่านมาแล้วเดือนกว่า
อืม อืม
ก็คือสิผ่านแล้วล่ะเนาะ
ผ่านนะครับเพราะว่าผ่าน
เป็นงัว ท้องแรกครับ
สอง
แม่สาวนะครับเบิ่ง งามอยู่ครับแม่นี่คันแม่น สีแดงก็สิแพงกว่านี้เนาะ
ครับสีแดงเป๊ะ
เพียงตาผมร้อยมีร้อยห้าสิบครับ เขาร้อยห้าสิบแล้วล่ะงัวตัวนี้เนาะ ความสูง หุ่นห้าง ความยาว สีหนังสดได้หมดครับได้หมดนะครับ ราคาเพิ่นห้องไว้สู่ฟังครับเปิดบ่สูง
เปิดวัดสูงสามเก้าครับต่อได้ว่าหลายเออต่อได้แย่ยงว่าหลายต่อได้คือเขาแต่ว่า
ต่อได้บ่หลาย ต่อได้อยู่บ่หลาย เออ เหมาะอยู่ครับเหมาะ เหมาะไปเป็นพ่อแม่พันธุ์แม่บอกอยู่ครับนี่ สำหรับแม่พันธุ์แม่บอกเนาะครับ สีนวลงามอยู่ครับเกลี้ยงสะอาดดีผิวครับอยากได้ก็ทักมาหาพ่อ เบอร์ได้พอ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สี่สามสาม
สี่สามสาม
สองสาม
สองสาม
หนึ่งแปด
หนึ่งแปด
เออพอแทนครับ
ครับทักมาเลยเนาะครับเนาะอยู่งัวก็อยู่สารคามนี่เนาะ
ถามว่าอยู่ตาครับ
อ่าครับเบิ้งดากดากเบิ้งหญ้าผ้ายางออมเบิ้งจักบาทเนาะครับเนาะ นี่ขาเพิ่นครับ ขางาม ตั้งขางนะครับเนาะ เบื้องหน้า เบื้องหน้า นะครับแม่ขาว บัดนี้ภาพเบิ่งแม่ลูกใกล้ๆกันเนาะครับเนาะบัดนี้ ลูกขาวแม่เหลือง เท่าไหร่แม่นี่
แม่นี่ว่าสี่สิบหก
ทั้งลูกเนาะ
ทั้งลูก
สี่หมื่นหก ลูกขาวลูกใดมันล่ะครับนี่
ลูกแรก
ลูกแรกมันเลย
เออนั่น
แต่แม่เลี้ยงลูกขาวลูกงามเด้นี่
เออเออเออ
ให้ลูกงามอยู่ครับนี่แม่นี่
เออเออเออ
สี่สิบ กว่าครับแม่ลูกอ๋อครับแม่ลูกสี่สิบกว่าสิบหกบ่แม่
ฮะสี่สิบหก
สี่ สี่สิบหกครับราคาเพิ่นห้องสี่หก แม่นี่ครับเอาครับอยากได้แม่นี่ก็ทักมาเบอร์แม่แม่นั่นแม่บ่
แมนแม่นั่นก็แมน
ลูกมันลูกอีหยังกันนะ
ลูกเล่
โอ้เอาครับเบิ้งเบิ้งแม่นี่น้ำครับนี่เจ้าเดียวกันเนาะ
นั่นล่ะเล่ เจ้าเดียวกัน
เจ้าเดียวกันครับนี่นี่ลูกเล่ครับ
แต่ว่าแม่นั่นได้ลูกสองแล้ว แม่นี่ได้ลูกตัวเดียว
ลูก แม่นี่ลูกแรกแม่นี่ลูกที่สอง
เออ
ลูกต่อไปลูกที่สาม แม่นี่สีนวล ลูกกับนวลลูกเล่ครับ
ลูกซ่ามาเลย
ได้ลูก ลูกลูกชาเล่เนาะ
ตอนนั้นสี่สิบสองแม่นั่นคม
ทับทะเลไว้ โคมนี่สี่สิบสองโคมนี่
สี่สิบหก
สี่สิบหกเอาครับสองโคมนี่อยากได้โคมใดก็ทักมาหาอีแม่เนี่ยเบอร์ใดแม่
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สี่สามสาม
สี่สามสาม
สองสามหนึ่งแปด
สองสามหนึ่งแปดง้ออยู่บ้านใดแม่
หัวบ้านขวาวเฮานี่แม่
ง้ออยู่บ้านโขอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับเนาะเอาครับสองโคมนี่มาโคมใด ทักมาเลยครับเดี๋ยวสิพายางเมืองรอบๆ นี่ดากครับ ทางข้าง ทางหน้า มีสูงร้อยสามสิบละ ลูกเล่ครับแม่นี่ลูกเล่นี่ครับลูกเล่ แม่นี่สูงร้อยสี่ชนสี่ร้อยสี่ครับแม่นี่สูง ออกเหลืองเหลืองแดงแต่ลูกนวลขาวนวลครับ มักโคมไหนทักมาเบิ่งเด้อครับ เจ้าของเล่า
แม่ลูกครับ
โอ้แม่ลูกโอ้ลูกงามตัวแม่นี่เนาะลูกแม่เหลืองเหรอ โค้งแม่โค้งแม่ใหญ่ แต่ให้ลูกออกเท่าๆงามมาลูกมันเนาะ ทับพ่อใดค่อยได้มา
มันผสมพุ่มมั่มเพิ่นครับ
อืมทับพ่อมาโอ้ให้ลูกดีตัวแม่นี่เนาะ
ครับ
แม่มันก็ โค้งๆครับ
แม่ลูก
ลูกใดบุนี่เนาะนี่ลูกที่
ลูกตัวที่สองครับ
ที่สองบ่
ครับผม
โอ้แต่แม่ส่งนี่เองเนาะ ลูกงามครับแม่นี่ สีจังสี่ก็ งามด้วยนี่เนื้อกำลังสิออก เป็นงัวเนื้อครับ สีกำลังออกงัวทรงนี้กำลังสีฮิตกัน
ค่าจังบาท
ราคาแม่ลูกโคมนี่เพิ่นห้องเท่าไหร่เนาะครับ ห้าหมื่นหก ห้าหมื่นหก นี่แม่มันครับ แม่อยู่ร้อยสี่สิบครับความสูง ครับแม่เบิ่งลูกมันครับลูกเป็นตาฮัก ลูกเง่าอันหลานเลยครับลูก ถ้าพอบ้านบ้านบ้านนี่เลยนี่ พ่อก็สิใหญ่เติบอยู่แล้วเนาะ พ่อเพิ่นก็สิใหญ่แต่มันค่อยให้ลูกมางามปานนี้เนาะ ได้ลูกครับแม่นี่ได้ลูกงามแต่โครงสร้างแม่มันก็ใหญ่อ่างแม่มันดีเนาะ อ่างท้องแม่มันดีครับอืมครับ แม่ลูกคู่นี้อยากได้โทรมาหาเพิ่นเลยเด้อครับนี่เบอร์ใดเนาะครับ
โอ้ยผมบ่มีโทรศัพท์โทรศัพท์น้ำหน้าคน
โอ้โทรศัพท์อยู่นำหน้าอ่าครับบ่เป็นหยังครับ เบิ่งความงามไปก่อนเนาะเบิ่งงามไปก่อน ถ้าเห็นอยู่ในสนามก่อนจังค่อย ถามสื่อเพิ่นเอานะครับเนาะนี่
สองหมื่นสามพัน
สองหมื่นสามเป็นงวดเถิกขาวหน่อยเนาะ ท่านพ่อปีไปพอ
พอแล้ว
สิพ่อปีแล้วเนาะมันหนาแก้วเนาะ
อืม
มันหนาใหญ่เตียดตัว สองหมื่น แม่นี่เด้แม่ลูกกันเด้
แม่ลูกประมาณสาม สามหมื่นกว่า
สามหมื่นกว่าอันสองตัวสามตัวนี่แม่นบ่ของพ่อบ่
แม่น
ตัวนั้นแม่นบ่
บ่แม่นตัวนี้
สองตัวนี้ สองตัวนี้ห้องตัวละจักบาทพอ
ตัวละสองหมื่นสองพัน
ตัวละสองหมื่นสองพันอ่าครับนี่ครับหมูตัวถึกหมดเนาะ
ถึงมัด
ตัวนี้ก็สองหมื่นสองหมื่นตัวนี้ก็สองหมื่นนะครับนี่สองหมื่นสองเพิ่นห้องไว้นะครับสามตัว แม่นั่นแม่นของอีพอบ่
บัว
โอ้บ่แม่นบ่แม่นนะครับ แม่นสามตัวนะพอเนาะ
แม่นสามตัว
อืมนี่ครับเป็นงัวเถิก ปีกว่าแล้วครับงัวเถิกหน่อยแต่ว่าแก่แล้วล่ะ สองหมื่นเราห้องไว้สองหมื่นสอง เอาครับอยากได้
ถือกูมูอยู่นี่เนี่ย
<laughs> อยากได้ก็ทักมาหาเพิ่นมึงเด้อครับนี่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 เบอร์ผู้เบอร์โทรเพิ่นเบอร์ใดบุนี่
เบอร์โต้น้ำหมูหน่อยๆบักเจน
โอ้น้ำบักน้อยๆพี่ อ่านี่ครับนี่
ไงบ่ถือเบอร์โต้เนี่ย ฮะ
สองหมื่นสองครับ
ผู้เนี่ย
ถึกน้อยนี่เบอร์บ่เห็นนะครับเบอร์น้ำหลานเล่านะครับ เบอร์น้ำหลานหลานไปทางไหนบุบ่เห็นนะครับเนาะ ครับแม่ลูกแม่นี่สามหมื่นแปด ลูกแม่คือกันครับ หลังโอ้ด่ากันบาดเพิ่นนี่ไหม ด่ามันถือรถมาเนาะครับนอนนี่ ดากถือรถมานี่สามหมื่นแปดนี่ครับนี่แม่ลูกนี่คู่นี้ เป็นตาซื้อไปเลี้ยงบ่ครับนี่ สามหมื่นแปดต่อได้อยู่แล้วครับสังเกตเบิ่ง โอ้เจ้าของเพิ่นย่างไปทางไหนครับเพิ่น ย่างไปทางเพื่อเจ้าของเพิ่นทองไว้สองสามหมื่นแปดพันนะ นัดนี้บ่เห็นเบอร์หลายให้โตอยู่เด้อครับนัดนี้ เอานี่มีแต่สีแดงเข้มนะครับเอานี่ แดง แรงดินเลยเอานี่ อันนี้แม่นี่เพิ่นห้องอยู่ไสเนาะครับนี่ โอ้เพิ่นเจ้าของเล่า โอ้แม่นี่คักเนาะ เข้ม นี่ครับบรรยากาศการซื้อขายนะครับ สนามโคกสีทองหลางนะครับเนาะ เมื่อนี้ เป็นนัดวันศุกร์ที่สามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับเนาะ งัวกับ แม่ลูกเขามาหลายครับ งัวถึงน้อยกับมีมาเห็นหลายอยู่ครับ ขาวก็มีแดงก็หลายครับ
การลูกหกเดือน
เมื่อเบิ่งงัวแม่ม่านอีกจักตัวครับเนี่ย สำหรับท่าน ใดที่ต้องการงัวแม่ม่านครับ ซื้อไปบ่ได้ทับยาก เพิ่นทับไว้แล้วนะครับม่านจักเดือนครับเนี่ย
หกเดือน
หกเดือนท้องแรกบ่
ท้องสองครับ
ท้องสอง โอ้
ลูกแรกขายออก
โอ้ลูกแรกขายไปแล้วครับสูงร้อย สิชนร้อยสามครับแม่นี่ หางมึงหางมัน
ห้องเก้าสิบห้า มีหมองเอามีหมองเอาอยู่
โอ้ก็หางไงครับแม่นี่ หางไงหางยาวจูดินมับแล้วครับนะ ถึงดินเลยหางมัน ขาก็โอเคสีขาวนวล ท้อง ท้องหกเดือนครับทับไทยบ้านเลยเนาะ
แม่นครับครบตัวไว้ครับ
โค้มตัวไว้ครับ
ห้องเก้าสิบ สองหมื่นเก้า
ห้องราคาห้องสองหมื่นเก้าพันห้าครับ สองหมื่นเก้าพันห้าครับ
เลี้ยงไงครับง้อมันนี่ง้อลูกคอกเลี้ยง
อืม เป็นงัวลูกคอกเพิ่นว่าสั่นเด้
หมื่นเก้าพัน
แต่สีนวลดีหน่อยนี่ขาแข้งขางามครับนี่
ลูกแรก ลูกมันขายไปสาม
แข้งขางามลูกแรกขายไปแล้วนี่ลูกที่สองในท้องครับ ห้าเดือนหกเดือนครับ
หมายถึงเมื่ออยากได้ลูกที่ไหนก็ได้
เออสองหมื่นเก้าเนาะ
แม่นครับราคา
อ๋อ
ย่อมเยา
ราคาเบาๆครับสองหมื่นเก้ามีเงินบ่ถึงสามหมื่น
ต่อรองได้ต่อรองได้
ได้ไปเลี้ยงครับ ต่อรองได้ซ้ำได้นี่ ลูกในท้องอีกตัวหนึงนะครับอยากได้ทักมาครับส่งนี้ครับเบอร์ใดนะครับ ทักมาเบอร์ใดครับ
ศูนย์เก้าแปดครับ
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งสองศูนย์
หนึ่งสองศูนย์
สี่ศูนย์สี่เจ็ดครับ
สี่ศูนย์สี่เจ็ดงัวเขาอยู่บ้านไหนนะครับ
อยู่นาเชือกครับ
อยู่หน้าเชือกบ้านไหนครับหน้าเชือก
บ้านหนองบัวแดง
บ้านหนองบัวแดงครับ นำไปหอดบ้านหอดซองกันได้ครับคัน อยากได้ก็โทรมาแล้วก็มาหลุมมาค้ำมึงเอานะครับเนาะ งามอยู่ครับสองหมื่นเก้าราคาต่อได้ครับ เอามาเบิ่งงวดแดงแม่แม่แดงหน่อย สาวหน่อยสาวหน่อยจักท่านพ่อปีไป
ย่างเขาหานี่แหละครับ
โอ้สิสิสิชนปีแล้วเนาะ ติดบทพร้อมครับเศร้าเก่าบนห้องไว้ สีแดงครับแม่สาวหน่อยนะครับนะ อยากได้แม่สาวหน่อยไปเลี้ยงไปเกียไปขุนนะครับเนี่ย สำหรับสายขุนครับสาวเก้าสองหมื่นเก้าครับเนี่ยอยากได้ทักมาหาเพิ่นมึงเด้อครับเนี่ยเบอร์ไหนนะครับ
ศูนย์หก
ศูนย์หกห้า
สามสองห้า
สามสองห้า
หกหกสี่สอง
หกหกสี่สองครับเนี่ยแม่สาวหน่อยสิชนปีแล้วครับเนี่ย เอาไปเลี้ยงไปขุนไปทับเอาลูกเอาเต่ามัน ใหญ่ขึ้นมานี่ก็สิ เนื้อกำลังออกครับเนื้อกำลังออกครับแม่สาวแม่พันธุ์นะครับเนาะ แม่นี่จะแม่ครับแม่เหลืองไงครับ ใส่นอนลูกมันครับ โอ้พุ่นบ่ โอ้นมงามเลยครับแม่นี่อ่างดี อ่างดีอ่างดี นี่ครับลูกเพิ่นลูกตัวเถิกบ่
แม่นครับ
ลูกจักเดือนแล้วเนาะครับนั่น
ลูกก็สิ ห้าหกเดือนครับ
โอ้สันใหญ่อัดหลาดเลยครับสันเป็ดเลียดเลย ลูก พ่อมันพ่อมันบ้านนี่เหรอนี่แม่นบ่
บ่รู้ครับเพิ่น
อืมราคาเปิดอยู่ไสครับครบนี่
หกหมื่นห้าพันห้าร้อย
หกหมื่นห้าพันห้าร้อยครับโคมนี่นะครับเนาะ เอาครับอยากได้แม่ลูกโคมนี่ก็ทักมาหาเพิ่นเบิ่งเด้อครับหกหมื่นห้าพันห้าร้อย โทรมาเบอร์ใดเนาะครับนี่
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สามแปดหนึ่ง
สองคือสาม
สามแปดหนึ่ง
สามแปดหนึ่ง
แปดหกเจ็ด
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 แปดหกเจ็ดหก
ครับ
อ่าครับ แม่ มาเบิ่งซุ่มขาวน้อยครับบัดนี้ ซุ่มขาวนี่น้อยเอาไปขุนนะครับซุ่มนี่ สามโต นี่ครับสามโตของ
สิบเก้า
ตัวนี้สิบเก้า
แมน ตัวนั้นตัวละสองหมื่นห้าร้อย
โอ้ตัวนี้ตัวละสองหมื่นห้าร้อยเอาครับของ
แมน แมน
ห้อยอเนกนะครับนี่
แมนอันนี้
ทรงนี่ครับมามาสุนัตเนาะ
อ่าทรงมินิ
ทรงมินิครับราคาเบาๆ
แมน
ฉบับกระเป๋านะครับ ฉบับสบายกระเป๋านะครับเนี่ย
แม่ลูกสี่หมื่นห้า
โอ้นี่เอาแม่ลูกมาน้ำคู่หนึ่ง
แมน
โอ้มันสี่หมื่นหาลูกแดงตัวนี้ ลูกแดงติดโบสให้พร้อมแม่ก็ติดโบสให้เนาะครับเนาะ โอ้แม่มันก็งามเด้อเนาะ
โคตรเด้อลูกแรก
อ่างดีลูกแรกบ่
แมน
โอ้สี่หมื่นเท่าไหร่ก่อน
สี่หมื่นห้า
อ่าสี่หมื่นหาครับนี่
ราคาขาย
ราคาขายเนาะ
แมน
ครับอยากได้ไปเลี้ยงแม่ลูกไปเลี้ยงครับนี่
สี่หมื่นห้าเอารถมาใส่เอา
สี่หมื่นห้าเอารถมาเซลเลยแล้วว่า
สี่หมื่นเจ็ดไปส่ง
สี่หมื่นเจ็ดไปส่งอืมนะครับบอกราคาส่งพร้อม อันนี้สิบเก้า ตอนสองสองหมื่นสองหาครับ จะได้ส่งราคาเบาๆก็ทักมาหา เพิ่นเด้อครับนี่
ครับศูนย์แปด
ศูนย์แปด
หก
หก
แปด
แปด
ห้าห้าห้า
ห้าห้าห้า
สามสองแปด
สามสองแปด
ครับ
ครับในห้อยอันนี้
รักภักดีฟาร์ม รักภักดีฟาร์มนะครับ
รักภักดีฟาร์มอ๋อครับ ทักมาหาเพิ่นเบิ่งครับนี่ ทรงนี่เพิ่นมีหลายครับนี่ มาเบิ่งโคมใหญ่ๆจะโคมอยู่ครับบัด สองโคมไกลๆกันเนี่ย กำลังต่อรองกันอยู่นะครับเนาะ สูงร้อยห้าสิบ สูงร้อยห้าสิบ มีร้อยหกสิบครับแม่นี่ โคมนี่มีร้อยหกสิบ เป็นโคมหนึ่งเพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่ครับ เอาเบิ่งแม่แดงๆลูกแดงครับครับหาสิบแปดพันนะว่าที่พ่อเจ้าของเล่า ห้าหมื่นแปด แม่สูงร้อยสี่สิบโอ้ลูกจักเดือนแล้วพอลูกมันน่ะ
หกเดือน
หกเดือนลูกสายไหนพ่อมันน่ะ
จำอะไรเนี่ย
<laughs> จำอะไรครับ
พอมัน
ห้าสิบแปดดิ
ห้าสิบแปดสองร้อย
ห้าสิบแปดสองร้อยครับเดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวไปเบิ่งดากเบิ่งดากลุงก่อน
มาถ่ายเอาได้ผมเช่าขึ้นรถแล้ว
โอ้เช้าขึ้นรถบ่พอ
ขึ้นรถเมื่อบ้าน
เอาสิกลับบ้านแล้วบ่
เอาบ้านแล้ว
โอ้ผมเดี๋ยวหาเจ้าของตั้งโดนเพิ่นนี่แม่นี่เพราะลูกมันงามนะ
อ่า
ห้าสิบแปดครับลูกงาม ลูกเถิกครับลูกตันเต็มมือกึ่งเลยลูก ห้าสิบแปดงวดจะบ้านไหนพอ
ว่า ซื้อต่อจากเสียห้อนี่ไหม
โอ้ต่อจากกันน้อยหอยห่อ
อืม
สิขายห้าสิบแปดเนาะ
ค่าค่าค่าซื้อ
ครับครับซื้อห้าสิบแปด
ซื้อห้าสิบแปดสองร้อย
อ๋อเอาไปเลี้ยงบ่พอ
เอาไปเลี้ยง
อ๋อเพิ่นเอาไปเลี้ยงเนาะโอ้ผมว่าแต่มันเอามาขาย
บ่
เพิ่นซื้อไปแท้ครับโอ้เห็นลูกมันงามเลยถามเบิ่งนี่ครับราคาหาหมื่นแปดแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับพอ แม่ลูกบ่ ห้าสิบอ๋อครับพ่อเจ้าของเพิ่นแล้วครับบัดนี้ นี่ครับเพิ่นห้องห้าสิบ ลูกเถิกที่เบิ่งรอบก่อนนะครับนี่ หาเจ้าของหัวจะเห็น ห้าสิบ เพิ่นบัดย่างนี้ซ้ำ <laughs> ว่าสิขอเบอร์โทร <laughs> ไปทางไหนบู อ่าบ่ได้เบอร์ เอาครับ เจ้าของควายกับพ่อแล้วครับราคากับฮูแล้วแต่ว่าเจ้าของเพิ่นไปขาย งัวอยู่นะครับเนาะเพิ่นก็ ยากนำการขายอยู่ ครับ แต่เป็นกาหนาบานแมวนะครับเนาะ อันนั้นทั่วกับปิดคลิปอยู่นี่นะครับ นัดนี้คลิปนี้ ก็สิปิดคลิปอยู่หม่องนี้นะครับสนามโคกสีทองหลางนะครับเนาะ ซึ่งเพิ่นเปิดทุกวันศุกร์นะครับเปิดทุกวันศุกร์ เส้นทางก็จากเส้นทางวาปีไปบอระบือนะครับเนาะ วันนี้อนันต์ทัวร์พาเบิ่งงัว ข้อมูลอาจสิครบแน่บ่ครบแน่นะครับ บางตัวบาง สีบางสันก็อาจสิบ่ครบนะครับอาจ เบอร์ก็สิบ่ได้ครบนะครับเนาะ ก็ ขอโทษขออภัยนะครับ นัดหน้านัดรุ่นไปเบิ่ง อันนั้นทั่วก็สิพาไปเบิ่งอยู่สนาม หนองกรุงกระต่ายนะครับ มื้ออื่นติดตามเบิ่งนะครับเนาะ หนองกรุงกระต่ายเขาก็นัดมื้อนึงครับวันที่สี่มื้ออื่นเบิ่งงัวหนองกรุงกระต่ายสิเขาหลายส่ำใดนะครับเนาะ ไปพ้อกันอยู่พุ่นนะครับมื้ออื่นนะครับสำหรับมื้อนี้อันนั้นทั่วขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ